นี่เน้นเอามันอย่างเดียว ไม่เน้น
ช่วงนี้
กูไม่เน้นชนะนะกูจะเล่นมีทั้งเกมเลย
กูปรับ DPI ตัวเองใหม่ใหม่หมดอะไอ้เหี้ย
ถ้างั้นไม่อยู่ฝั่งกูกูต้องการคนแบบนี้
กูปรับ DPI ทุย ปรับจนแบบไวจัดๆเลยอะ
กูต้องการตัวเปิดพระสมุทร มาเลย
ใครสุดใครวะ
เกมลูกซองหมดแล้วนะแบกด้วย
ซองกูหมดแล้วเหมือนกัน
เอาตังค์ไปซื้อตัวละครหน่อยละกัน
กูขออยู่ฝั่งพี่โจแค่นั้นก็พอ
สรุปเหรอ
จริง
โอ้โห
สายเปิดพระนครอย่างเราอย่าไปยอม
ใช่เพราะผมจะได้โยนพร้อมกันได้
ไอ้เกมอยู่ไหนอะเรามาโซ่หลุดกันดีเรามาโซ่หลุดกันดีกว่าเพื่อน
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยไอหักมันอยากอยู่ มึงเริ่มอยากอยู่กับพวกกูแล้วดิ
เฮ้ยสนุกเหรอสนุก
ไม่อยากเล่น
ชนะ
มึงเริ่มเห็นถึงความเมามันของการเล่นของพวกกูแล้ว
แล้วเรากูอยู่ฝั่งนู้นได้ไงวะเฮ้ย
มาแล้วมันปั่น
เล่นอย่าไปซีเรียสเลยเกมอ่ะ
ปิดวันล้านดิ
เอาที่มึงใจทีมไม่ได้
ดูดิขนาดกูไปปั๊มบอดมาคิวเดทกูยังเยอะกว่าคิวอ่ะ แค่นั้นแหละ
มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
เป็นไปได้
กูเป็นตัวซิ่งไง
เราไม่ได้น้องธรรมดาเลยเจอแต่พวกแบบ
เฮ้ยเพื่อนอันนี้กูหมดแล้วอ่ะ
กูก็ไม่ได้เล่นด้วยนะกูเล่นกับเพื่อนเนี่ย
อันนั้นไอ้เหี้ยนั้นกูหมดแล้วอ่ะ
กูวิ่งไปเสิร์ฟเพื่อน
เดี๋ยวกูรอได้
คิสกูหมดแล้วคิสกูหมดแล้ว
มึงจะเติมมาฮะ มึงไปเติมปั๊มดีกว่าไหม
ไอ้รถมึงไม่เข้ามาอีกเหรอ
เออ
ไปปั๊มดีกว่าไอ้หาทั้งเดียวปืนนะ
เอาไม่อยากปั๊ม
มึงไม่ต้องไปเติมหรอกไอ้เกมเนี้ย
เมื่อเช้าล็อกอินอ่ะกูได้ของขี้โกงมาด้วย
ล็อกอินกูไม่เห็นมีอะไรเลย
เกมนี้อย่าไปเติมเลย
ปั๊มอย่างเดียวไอ้ที่มันเล่นครึ่งชั่วโมงมันจะได้
ถ้าไม่ได้อยากได้ปืนที่มันพิเศษพิสงอ่ะ
กูอยากได้ปืนเกียน
กูได้ยูซี่คู่มาวัน
อยากได้ปืนระเบิด กูอยากได้ปืนระเบิด
ไอ้ยูซี่ฟิล์มยูซี่ไม่ใช่77
ที่77แล้วเขาบอกเฟี้ยวเลย
ใช่ซีเจ็ดเจ็ด เปิดไม่ได้เลย
มึงมากูแบน
พี่ฟิล์มมาเนี่ย
มันลั่นเกิน
มาแล้วมาแล้ว
97พี่น้อง
กูกด skip แล้วเจอกัน
เฮ้ย ขอฟังก่อนดิเฮ้ย ถ้าอยู่กด skip กูไม่เล่นแล้วนะ
เย็ดแม่สายโยนกันหมดเลยนี่ไอ้เหี้ยโยนง่ายจังอะ
ไอ้คนไม่ฟังเพลงไม่รู้หรอก
ฟังอ่ะฟังแต่กูไม่ได้ฟังในดิสไง
ไม่ชอบปิดเพลงกูนะมันปิดเรียบร้อยแล้วดูจากส่ง
อะไรกูไม่ได้
เปลี่ยนน้ำใหม่มันก็ไม่ใส่
ไปแล้วบอท
เปลี่ยนน้ำใหม่ก็ไม่ใส่แสดง
เล่น skip ครับขอร้องเถอะ
มันเอาบอทออก
น้ำใหม่ขาวจริงๆเปลี่ยนน้ำใหม่ต้องขาว
เบลเข้ามาไหมพูด
ฮะ
ไอ้เพิ่งจะโซ่เหลือกูป่ะ
อ้าวเฮียปิดไมค์ไว้เหรอเนี่ย โทษที
มึงปิดไมค์ตั้งนานแล้ว
กูคุยคนเดียวตั้งนานใช่ไหม
ถูกต้อง
มันต้อง
มึงเชื่อไหมมึงเชื่อไหม เออใช่กูพูดอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
ไม่เอะใจอะไรเลยเหรอ
เออไม่เอะใจ
ไม่ประเด็นคือกูไม่เอะใจคือเวลากูพูดใช่ไหมมันเงียบให้ด้วยไงประเด็นอ่ะ เข้าใจปะ ล็อกมันพอดีไงกูเลยแบบไอ้เหี้ย
ทุกอย่างมันลงตัว
เออจริงกูเลยแบบไอ้เหี้ย ใส่เปิดกูเลยบอกไอ้โรนเลย ไอ้โรนไอ้เหี้ย เพลงอ่ะกูก็ฟังอยู่นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคืออีโรนเงียบเงียบไปด้วยนะเว้ยแล้วกูพูดอ่ะ กูบอกว่ากูฟังแต่กูฟังแบบแยกออกมาแล้วโรนก็เงียบใช่ปะ แล้วนี่ก็พูดขึ้นมาใหม่
รู้ใจ
เออพอดีเป๊ะเลย ไอ้เหี้ยกูเลยแบบ
ดี
ได้ยินกูหรือเปล่าวะ
จับพอดีดูครั้งเลย
แม่งโคตรลั่นไอ้สัส
ผมลุยมานานแล้ว ไอ้บอสเป็นไหนวะ
เดี๋ยวมันมานะมันบอกมันเดี๋ยวมา
ไอ้บอสมึงก็รู้ว่าไอ้บอสอาบน้ำนานไอ้เหี้ย
อาบเสร็จแล้วนี่
กลับไปอีกรอบ
ตกไง
ไอ้รถลองปืนกูเปล่า
กลับไปตก
โตโต
ปืนกูโคตรโหดอ่ะ
เอามา
กูคิดกูหมดแล้วอ่ะ
แม่งกำลังแบบ
ดูปืนกูดิ
เครื่องกำลังเข้า
เฮ้ยเหมือนกันเลยนี่หว่า
มันแจกใช่ไหมมันแจกใช่ไหม
ไป
มันแจกใช่ไหม
เฮ้ย
ได้เวลาของแลมโบ้แล้ว
ได้เวลาของเราแล้ว
ไปไปวิ่งวิ่ง let's go
เมาโคตรไวเลยพ่อมึงตาย
โอ้โห
ไปโน่น
เลย
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันแจกยูซี่ด้วย
กูได้มาหนึ่งวัน
ไม่เอาจริงเมื่อกี้ไม่เอาจริง ระวังแท่นนะ
เดี๋ยวดิไอ้พึกกล้าวัดเปล่าแค่นั้นแหละ
เออกล้าวัดว่า
ทดสอบความมั่นใจ
เกมคือเกม
แตกไงครับ
ตั้งไหนก็ตาย
ดีมากดีมาก
ใครปลาแท่นได้ปลาแท่นดิ
กูแถมมาแล้ว
Mission fail.
ถือว่าถูกต้อง
All right,
กูไม่ได้เอา
กูได้เสียงแม่งแสบหูมากเลยว่ะแต่ปืนมึงอ่ะ
บอสตกเสียงนี่มา
บอกตรงตรงว่าแสบหู
ไอ้เหี้ยกระสุน
เฮ้ยเมาส์กูมัน double click จริงๆอ่ะสองฝั่งเลยอ่ะเป็นเพราะอะไรวะ
มันออกมาเป็นตัว X อ่ะ
เมาส์มาโคบอก
อย่างเหี้ยเลย
เมาส์มาโค
อะไรนะ
เมาส์มาโคบอก
ใช่
มึงอ่ะ กด double หรือเปล่า
กูไม่ได้เปิดไว้เว้ย ว่ากูไม่ได้เปิด ไม่แล้วประเด็นไม่รู้ป่ะ มันมึงรู้ป่ะมันไม่ได้ double click อันเดียวนะเว้ย มันหลุดสองอันเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะเว้ย อย่างเช่นแบบว่า
บ่อยก็อย่างเงี้ยแหละ เวลามึงดึงหัวมันกดสองที
ทีเดียวดิ
Double kill.
โอ้ยเหี้ยปืนโอ้โหเป้ามันไม่ตรงเลยวะ
ปืนที่นี่ออกมาจากศัตรู
อะไรอ่ะ
ดูดิ
ปืนเหี้ยอะไรวะ
Triple kill.
โยน
มึงลองเล่นดูแค่นั้นแหละ
เฮ้ยบีหลุดบีหลุด
แค่นี้แหละ
แต่เล่น
มึงลองเล่น
เอื้อ
เก็บคอยขุด
แม่โคตรดิกเลย
วิ่งโคตรช้า
ก่อน
ครับขอเล่นปืนนั้นหน่อยปืนที่มึงถืออยู่
Mission fail.
กูเข้าใจแล้วทำไม
กล้องเนอะ
All right, let's move out.
เป้าดิ
มันไม่เหมือน T77 เลยไอ้เหี้ย
ไม่มันถือมีดมันก็ยังวิ่งช้าดูดิพวกมึงวิ่งโคตรเร็วเลย
ของก๊อฟแบบไม่ได้คุณภาพ
ก๊อฟขีดเออ่ะ
มี
ไม่เอบวก
ไม่มี
นี่ไง
ไม่มียอมตายดีกว่า
คุณนึกว่าปืนท่าอากาศยาน
เหลือน้อยเลยนั่ง
เหี้ยปืน
กูว่าแลมโบเล่นด่านนี้ไม่ไหวว่ะ กูเล่นด่านพยาบาล
ยิงใครไม่ตาย
เขาเพื่อน
ไอ้ทุกแบกอยู่คนเดียวเนี่ย
Double kill.
ไม่ใช่ เขาโคตรฉลาดอ่ะเขาปล่อยไปตัวหนึงก่อนนะเว้ยแล้วเขาค่อยยิงตัวที่สอง
20,000ไอคิว
มันเช็คเจอแล้วอ่ะ
Mission fail. Okay, let's go.
ไม่เว้ยเฮียไม่เว้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงไอ้ต้ากูเลยหยุดอีกทีเว้ยแม่งบ่นกูอะไรสัตว์ไม่ได้คิดว่าบ่นกูอะไรอะ ไอ้จูโซโล่เอ้ยระเบิด
ยิงไม่ตายเลยแม็กหนึ่งแล้ว
จูหลุดไปเลยจู
เอ๊ะจูหลังสองนะเว้ยเอสซีสองตัวแล้ว
เชื่อมีว่ะ
ป่วย
เจ็บ
มา
วู้ฮู้
ตัวนี้อยู่ที่โดดมาโดดมา
Headshot.
คุณนึกว่าไอ้
เฮ้ยมา
ว่าจ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Mission fail.
ไม่แต่ตาหน้าเราก็เปลี่ยนทีมแล้ว
Okay, let's go.
เปลี่ยนทีม
เอาทำไมเอาคน
ผมจะไม่เปลี่ยนทีมนี้
ต้องใช้ฉายาอะไรวะทำไมมันดูช้า
เจ็บเจ็บเจ็บ
Headshot.
แตก ไอ้
ยิงไม่โดน โอเคแล้ว
อยู่เชื่อมใบล้นอยู่เชื่อมปะวะ
อยู่
เกือบโดน
หัวแตกมาก
จูวางนะ วางนะจู
เฮ้ย
เอ้ยก็มาดิก็มาดิโอ้
ไม่ใช่
นี่ไงนี่ไง
หัวบอส
บีบอสอีกตัวอยู่บี
มาดิบอสมาดิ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 
หมดไปบ้าง
ข้างหลังโดนนะ
หลัง
หน่อยเพื่อน
มีตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยอยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
Double
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิโอ้โห
อยากไปยิง
โอ้โหเว้ยไม่เท่าไรไม่เท่าไร
Mission success.
รู้จักเปล่าว่ารู้จักเอฟรู้จักไอ้สัตว์
All right, let's move out.
นับหนึ่ง
อะไรวะ
เอ้ยเรานับหนึ่งใหม่เว้ยไม่เป็นไรทีละวินเน้นๆไป
ใจเย็นดิกูยังไม่ได้วอร์มเลยเพื่อน
Double kill.
Nice
หลังเข้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวแค่พี่จูสายแถมแบบเมื่อกี้โคตรชอบเลยสัตว์ปืนแม่งโคตรเหี้ยเลย
ตัวหนึ่งไป
ไอ้เจ้าไอ้ซิมไม่อีกที
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อยู่อย่างไกลเลย
ตาย
ได้แล้วอะไรกูตายแล้ว
เอ้ยยาวนะยาว
เห็นแล้วดูแท่นให้กูหน่อย
ดูอยู่
ดูลองยิงดูดิมันลอดรูไหม
รอด
เหี้ยเป้า
เฮ้ยอยู่ยาวอยู่ยาวคนเดียวอยู่ยาวคนเดียวเหรอ
อย่างเหี้ยเลยเป้า
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
แอบตาบอดแอบตาบอดแอบแต่เข้าหลังเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเข้าทุกด้านเลย
แอบแต่เข้าหลังเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยยาวยาวยิงนี่จูยิงยาวหน่อยดิเพื่อน
เป้าอย่างเหี้ยเลย
ยาวอยู่ยาวคนเดียวไปอ่ะเอ้ย
ใช่
อยู่ยาวคอยดอย
ไม่มี
เชื่อมไอ้ดูแท่นให้กูแค่นั้นแหละ
ลองยิงดูดิโอ้โหติด
Triple kill.
เฮ้ยเออ
นี่พึกเหรอ
เออกูมันอยู่ยาวอยู่ยาวไอ้เหี้ยตาอยู่ยาวไอ้สัสไม่งั้นเดียวกูตายเลยอ่ะ
จะซีกระสุนจะหมดนะ
ฟิล์มอยู่ยาวตัวท้ายอยู่ยาวเพื่อน
อยู่นี่ไง
ไม่ยาวบี
ไม่เราอยู่กันตรงนี้แหละเพื่อนกันตลอดไป
มันเป็น HK หรือ SC หอยไปอ่ะ
เชี่ยเมาส์กู double click เว้ย
SC ไม่ใช่หรอ
มันมี S เลยนะ
ไม่รู้มันคล้ายๆมันคล้ายๆ S มันคล้ายๆ HK สีเงิน
SK ไม่เคยเห็น
กูจะอยู่ตรงนี้จนตายอ่ะ
ก็ไอ้ปืนเงินที่เราใช้ตอนแรก
เอ้ยเดี๋ยวบุยบุย
เอาชื่อปืนมาดูดิชื่อปืนมาดู
SC
All right, let's move out.
ตายแล้วมึงก็จับตัวกูมึงก็ชื่อกูก็เห็นอยู่ข้างล่างเลย
ข้างหลัง
หนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้ดู
SC 2001นะไอ้2010 2010 G เนี่ย
โอเคป่ะ
โอเคโอเคโล่งโปร่งสบาย
ยาว10 ตัวยาว10 ตัว
10เลย
อุ้ยติดพ่อมึงไอสัตว์แม่งอยู่ในห้องไอ้รถอยู่ในห้องรถ
กูบอกยาว10 ตัว
อยู่ซ้ายขวาอยู่
รถ
มันไปแล้วยุไปแล้วกลับที่เดิมมันกลับไปแท่นกลับไปแท่น
แท่นเหรอโอ้ย
นั่นหรอ
ไอ้รถมาแล้วรถ อยู่แท่นร้อน
ไอ้โล้น
ตาตายยังอ่ะ
ตายแล้วไอ้หักเจ็บ
เอื้อ
โล้นสองตัว
ไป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 
ล้นอยู่สายสองตัวล้น ล้นเอาเอื้อ
สวยแล้วโล้น
โอ้ยัดเคกู
เจ็บแล้วไป
ตัดมาคนนี้ ปลาไก่จัด
อยู่ฐานเรา
Bomb has been planted.
สายบู
ไอ้เหี้ยสายบูชิบหายเลยสัตว์
ตัวปลอม
เอ้ยเหี้ยตัวปลอมปะเนี่ยฮัลโหล
บอกจะบูด้วยกัน
1 1 1 1 1 1แค่นั้นอะ1 1
2 1ไป
1 1 1 1สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่มีฉายาดีดแล้วมันแปลกๆแล้ว
Mission fail. Okay, let's go.
เฮ้ยทำไมพอแบบว่าชินกับคิดแล้วแม่งแบบมาพอแล้วแบบอะไรกับโอเอแม่งโคตรดีดเลยวะสัตว์
โอเอดีดจริง
ว้าวในห้อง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 
ดูไว้ดูไว้ ดู
โอ้ยเหี้ยเยอะเยอะสามตัวสามตัว เหี้ยโคตรเยอะเลย
ยุไปยุไป
เหี้ยยาวสามไอ้สัตว์
ใจถึงว่าใจถึงว่า
มันอยู่ในห้องกันดิเฮีย
ใจถึงว่าแค่นั้นแหละกูถามแค่ใจถึงว่ากูไม่
กลับมาดิ กลับมาดิ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ข้างบนตัวนึง
หมดแล้วไม่มีแล้ว
โอ้ยยูนึกว่าร้อยนะเสียงโคตรเหมือน
มันอยู่ไหนอะไอ้ตัวหนึ่งอะ
มันอยู่บีแล้วไอ้สัตว์
เอาแล้วไปพูดอะไรเฮียจะรู้ไหมเนี่ย
มันลงไปเชื่อมปะ
น่าจะใช่
Headshot.
เฮ้ยจ้าเฮ้ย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 
Kill.
เยอะ
Bomb has been
บีบีบีรถบี
วางบี
เพิ่งโปรอ่ะเพิ่ง
รอกันก่อนรอกันก่อนรอกันก่อน
อยู่ไกลอยู่ไกล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไกล
เจ็บเจ็บกูเจ็บ
เอเคเป็นไง
ที่ใช้ปืนอะไรอ่ะ
เป็นไงกูถามแค่นี้แหละฟิลลี่
Bomb defused.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งสับเป็นมีดเจอเหี้ยเจอตาเฉยเลยสัส
Mission success.
ไอ้เหี้ยเลย
All right,
เดี๋ยวนะ
let's move out.
ตูดมันก่อนไม่
จะรั่ว
ไอ้บอลแล้วหักเราอย่าไปใจร้อนเลยเนาะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้นี้เพลงคุณยิงตา
อุ้ย
ไม่สวย
ได้อยู่ในห้องได้อยู่ในห้องมีสองคนนะเออะ สัส กูรั่วเลย เดี๋ยวพากูขำเลยเหี้ยโดยต้าคอหัวแตกเลยครับ
ไม่เป็นไร
สองตัวยาว
ขวาพี่ต้าใครวะ
มอสตายไม่ทิ้งปืนวะ
กูไม่ได้เล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยกูทิ้งกูถือปืนอยู่
บายหกแล้วเอ้ยตายหกแล้ว เฮ้ยรถอะไรอะรถ รถก็สุดเหมือนกันนี่หว่ารถ
ไอ้กูจะไม่ได้บอกใจเย็นเด็ด
โรถไอ้โรถเอโรถเอสามตัวเลยโรถหน้ามึง
เสียงมันดังจังวะ
Blue team win.
เหี้ยไอ้สัส
เปิดการดิ
เหี้ยขำไม่สัสเลย
เบลลี่เบลลี่เบลลี่
ไอ้รถว่าอะไรนะเสียงกระตุก
เปิดการดิ
เปิดการ์ดอะคนมึงเยอะกว่านะเฮ้ยเพื่อน
กูบอกเลยว่าคนละปืนเพื่อน
คนละปืนเลย
แต่คนสุดท้ายอ่อนไปหน่อยนะ
กระสุนมันไม่มีตรงเลยไอ้เหี้ยเป็นตัว X เลยสัตว์
มันเป็นปืนแจกมันเป็นปืนชาร์จป่ะ
มึงเข้าใจว่า
มันเป็นปืนชาร์จ
มันเป็นชาร์จ
เออ
ให้บอกแจกปืนโกงวะ
กระสุนมันหลบเป้ามันเป็นตัว X ไอ้เหี้ย
แต่ว่าเราต้องยิงตัวไว้ดู
เอ้ยกูเอ้ยเดี๋ยวกูบอกนะแต่แบบว่าแต่ที่แต่ระยะชาร์จนี่คือแบบแม่งสุดจริงนะไอ้เหี้ย
ไอยุเปลี่ยนหนานี้ยุ
ถ้ากดเล่นไปก่อนนะแป๊บนึง
เราเล่นแลมโบ้
เฮ้ยกูอยากเห็นกล้าหาญมาสเตอร์ว่ะไอ้สัตว์กูเนี่ยกูได้ลั่น3บางทีเนี่ยเฮ้ยกูได้ลั่น2ลงลีด1อันเนี่ย
2-1
เออ
เพจปั๊มไข่แปด
หามีคน
ไอโจอ่ะ
ไอโจไง
หามันดิ
มึงเพิ่งมาคุยบอลด้วยเมื่อกี้
ต่างอะไรจากวันนั้น
มันเป็นหัวแสงง่าย
สิ่งที่เธอทำกับฉัน
จะเปิดพบกันไหมจะเปิดพบกันไหม
เปิดก็ได้
กูไม่ใส่หน้ากากมา3 วัน
กูตัวเสิร์ฟแค่นั้นแหละ
ไม่มีใครคัดค้านไม่เปิดใช่ไหม
เปิด เพราะว่ากู